คือไปไวแท้
Can we get one of these?
เออตาย
Can we get one of these?
What's that?
A hoverboard.
อย่าสะแลนไว้หลายลูก
It's a hoverboard, but it has this.
แม่นำบ่ทัน สวัสดีจ้าทุกคน ปิดเทอมอีกแล้วจ้า พาน้องเจกมาบ้านประชนอีกแล้ว เดี๋ยวจะย้ายมาอยู่อยู่นี่จักมื้อหนึ่งนี่ค่อยเบิง
I grew these pumpkins three months ago. Pumpkin, pumpkin. Let's go count how much pumpkins I have.
อ่ะ
No, so.
ไหนหนึ่งอันไหน
นับดังๆลูกหนึ่ง
That one. So over there.
สาม
Over there.
สี่
You just lost me one.
Yeah.
There's one there. Yeah. Can't see. Um,
Yeah.
oh.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
Six.
ไหนเดินไปเดินไปข้างในสิลูกเดินไป
One there. Oh, I forgot that one.
เจ็ด
They come that one.
อ๋อโอเค
Uh, there's two here. Yeah, that.
แปดเก้า
There's one here.
อ๋อ only แปดโอเค
That is.
No go นะ
<laughs> Yeah, do that.
Oh, I got small one here.
There's one there. What? Yeah, there's a small one here.
นี่ไง อันนั้นหนึ่ง อีกอันหนึ่งลูกหน่อย
Oh, look, there's one there. There's one there as well. Two there, and one there, and one there.
ได้เท่าไหร่แล้วแปดใช่ไหม
Oh, there's one there. One in there. No, there's one there as well. Yeah. That. Oh, there's one there.
Yeah.
Yellow one.
Yellow.
แปด ได้แปดหรือยัง
Uh, that yellow one.
Oh, there's one there.
เก้า
There's a small one here.
สิบ
There's one there.
สิบเอ็ด
I can see one there.
โอเบลล่า
What? Uh,
เบลล่า มีอีก ไหม
There's a tiny one. There's a tiny orange yellow.
อู้โอเค นับไปนับมาขี้ข้านพี่น้องแล่นหนีจากจอย นี่มาเอามาให้เบิงใหญ่ล่ะ เบออึเพิ่นมีหลายสีเด้อพี่น้อง มีสีเหลือง สีส้ม สีเขียวเข้ม สีเขียวมนมนก็มีมาจ้ะสามสิบสี่สิบไปละมั้งเบิ่งยอดมันเด้อ งามงามนี่ เบิ่งบักอึญี่ปุ่นแล้วมาเบิ่งบักอึไทยกันจ้าพี่น้อง บักอึไทยหน่วยใหญ่ใหญ่ดกพร้อมจ้า เนี่ยจ้าอุ้ยสะออนหลาย เบิ่งลูกนี่ขนาดบ่ทันได้แก่เต็มที่เด้นี่จ้า ยังลูกใหญ่ขนาดเลยนี่ อุ้ยสะออนแฮง ลูกนึงจักโลนี่กะว่านี่ ลูกละสี่โลพะนะป๊าดบักอึไทยพี่น้อง
เอ๊ะจักประเด็น
ผักแป้นเบิ่งดู งามงามผักแป้นเพิ่น
ตั้งท่าว่าเขาสิถ่ายวิดีโอเว้ายังโก
อ่ะอ่ะอ่ะเออจะไปเก็บอันหัวละ
ไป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 
ยอดบักเอื้อกับหน่วยบักเอื้อน้อยเบิ่งเด้อ
ยัดยัดยัดเข้าไป นี่เอาหมด
ไปพนักงานเข็น
ข่อยเข็นมาผู้ใดสิเข็นเมื่อบาน
มามาหนู
โตแล้ว กับรูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคนโอ้ย
ว้ายอย่าปิ่นเด้อเดี๋ยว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 
มันหนักกว่าต้นนี่
อันนี้หน่วยมัน
ขามันบด อย่าพาข่อยความเด้อรถเอ้ยจ๋า
ความนี่จบ
หลังจากเก็บบักอือไปขายให้ลูกค้าแล้วเนาะจ้าเฮาก็มาตัดเอาบักอือไทยบักอือญี่ปุ่นอย่างละลูก ไปเฮ็ดกับข้าวกันจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวหนึ่งกับบักอึหนึ่งจ้า กินกับพริกป่น มีผู้ใดเคยกินคือข่อยบ่มาเด้อ เอาบักอึไทยมาเฮ็ดแกงกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะแกงแบบอีสานใส่เห็ดเด้อจ้า ทางนี้เฮ็ดกับข้าวง่ายๆเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ของที่เฮามีในครัวน่ะค่ะใส่ง่ายๆ ก็แกงฟักทองมื้อนี้ก็แค่ใส่ ชูรสน้ำปลาใส่น้ำปลาร้า ใส่ต้นหอมใส่ผักอีตูไทยแค่นั้นล่ะจ้ะ ใส่เห็ดไปนำ จะได้เพิ่มสีสันเนาะจ้ะเนาะ ใส่ทุกอย่างข้างต้นที่บอกตอนแรกนะจ้ะ เราก็แค่รอให้มันสุกก็เรียบร้อยค่ะ ตักใส่ถ้วยรับประทานได้เลยเฮ็ดแกงเต็มหม้อนี่บ่ได้กินคนเดียวเด้อพี่น้อง ตักแบ่งหมู่พร้อมจ้า เฮ็ดง่ายๆแบบนี้ก็แซ่บอยู่เด้อจ้า หมู่ว่าเพิ่นแซ่บอยู่พะนะเสร็จแล้วตักใส่ถ้วยมาก็หน้าตาดีอยู่เด้อพี่น้อง
ฝากกดติดตาม Norro and Me ด้วยนะครับ ขอบคุณมากมากครับ Thank you for watching. See you again in the next video. ขอบคุณครับ.